ขอโทษนะครับ ขอถามอะไรนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
ขอขอนั่งแป๊บหนึ่งนะครับ
ใช่
คือคิดว่าการนอนดึกอะครับมันทำให้คนเราเบลอไหมครับ
ทำให้เบลอร์
ใช่
มีส่วนนะคะ
มีส่วนใช่ไหมครับ
หนูคิดว่ามันมีส่วนเพราะว่าเหมือนร่างกายเรามันพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วเวลาเราสมองเรามันก็แบบไม่ค่อยทำงานมันก็เกิดอาการ
แบบอ๋อ น้องก็ทำให้พี่เบลอเหมือนกันครับ เบลอว่ารักแถบครับแบบว่ารักเธอครับงอ มุกมุกอย่างเงี้ยมันผ่านไหมครับ
ก็ยังไม่เท่าไหร่
ยังไม่เท่าไหร่ แบบฝากนิดนึงนะครับฝากถึงผู้ชายที่แบบไม่กล้าออกมาจีบสาวอะไรประมาณนั้นอันนี้เป็นรายการจีบสาว
อ๋อ ก็จะบอกว่าไงอะ ก็ต้องกล้าค่ะ
อ่าต้องกล้านะครับ
ใจใจหน่อยอะค่ะ
ใจหน่อยอ่ะมันไม่ได้ดูแบบว่าน่าเกลียดอะไรใช่ไหมคือผู้ชายชอบคิดไปเองว่าแบบมันน่าเกลียดเลยผู้หญิงเขาต้องด่าแน่เลยอะไรนู่นนั่นอะไรเงี้ยครับ
ใช่ถ้าเรา คือถ้าเกิดมาแบบพอดีแบบไม่ไม่เยอะเกินไปอ่ะ
แบบเข้ามาอย่างสุภาพอะไรประมาณนี้ใช่ไหมโอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ